สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยานะครับรายไตรมาสเนาะที่เป็นธรรมเนียมทุกครั้งอยู่แล้วนะครับที่เจอดูนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วยิ่งสเกลใหญ่แบบนี้อันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องอันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับอืมถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปเนาะสามารถเลือกรายละเอียดนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็จะมี playlist แยกนะครับในส่วนของความรักให้นะครับฝากติดตามด้วยละกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นเอ่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเวลาที่โดอัพคลิปสำเอ่อคลิปออกมาเนาะหรือจะมีเอ่อ Content อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Pick a Card นะครับและก็ดวงรายเดือนที่โดทำให้ประจำอยู่แล้วทุกเดือนนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเอ่อแล้วก็ฝากกด like Facebook Page ด้วยนะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับก็จะมี Content ในส่วนของการเขียนนิยายเนาะซึ่งโดก็จะแขวนลิงก์นิยายไว้ทาง community ของช่องนะครับแล้วก็ทาง Facebook Page นะครับส่วนเพจเนี่ยจะมีในเรื่องของการดูดวงฟรีนะครับในบางช่วงด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทางสองช่องทางเลยนะครับทางเพจแล้วก็ทางเอ่อ YouTube นะครับของโดนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ชาววันเสาร์ครับต้องบอกก่อนว่าโดอยากย้ายวันเกิดมาเป็นคุณจังเลย เหมือนปัญหาหลายๆอย่างก็ค่อนข้างคลี่คลายแล้วนะครับมันเหมือนกับว่าผู้อุปถัมภ์อะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะมากๆอืม คนรักใคร่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอืมเป็นที่นิยมชมชอบของคนรอบข้างนะครับและคนทั่วไป ซึ่งอาจจะมาในช่วงช่วงที่อัดคลิปอยู่นี่แหละ อืม ซึ่งในช่วงที่อัดคลิปอยู่เลยเนี่ยคุณก็เป็นที่รักที่เมตตาของคนแล้วนะ อืม หรืออาจจะเป็นอยู่แล้วแล้วเหมือนช่วงนี้มันจะเป็นจุดพีคของคุณช่วงหนึ่งของปีเลยล่ะครับอืมต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าโดเห็นไพ่แล้วคือแบบ มันอิ่มเอมอ่ะ เออ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องบอกก่อนเลยมี The Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะครับอืมแล้วคุณเป็นดาวเด่นมากนะครับซึ่งอาจจะมาตั้งแต่ในช่วงเริ่มเลยเลยซ้ำอืม The Star ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่แหละนะครับแล้ว ต่อข้อสิงหามันเหมือนกับว่า โอเคอ่ะ อืม ช่วงสิงหาแล้วต่อเข้ากันยาอีกเนี่ยสิบเหรียญก็มา แต่สิ่งหนึ่งที่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะสิ่งหนึ่งที่โดมีความรู้สึกว่าคุณกำลังหาลู่ทางค่อนข้างหนักหน่วงเจ็ดเหรียญมันเป็นลักษณะของการที่บางทีคุณก็กังวลเนาะว่า เอ่อฉันจะทำงานจากอะไร นะครับ อะไรก็ตามที่บางทีมันทำให้ฉันมีเงินเก็บ ฉันจะ เหมือนบางคนมีหลายบัญชีอ่ะ เออ อยากทำเหมือนหลายบัญชีหลายลู่หลายทาง เช่นบางคนได้งานงานหลักที่เป็นรูทีนอยู่แล้วอันนึงเนาะ ก็เหมือนกับว่าอยากอยากจะมีอันนึงเพิ่มเติม อยากจะเสริม offer อะไรให้ตัวเอง หรือ อยากจะเสริมอะไรที่มันเป็นของตัวเองอะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเอง ด้วยนะครับ โดดเด่นมากสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อ อืม แล้วบอกเลยนะ คุณอาจจะมีชื่อเสียงจากการทำงานของคุณด้วยในช่วง สาม เดือนนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันนะ ในช่วง เดือนกรกฎาคมเนาะ เป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกเนาะ เสน่ห์ของคุณมาจากการทำงานและ ในแวดวงการทำงานอาจจะต้องระวังนิดนึง การที่บางทีเรา แข่งขันกับใครโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว ดูเข้าใจนะครับว่าบางทีเราก็ ไม่ได้อยากไปแข่งหรอก แต่หรือมันเป็นการดีเบต กันในที่ทำงาน ถ้าใครทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือทำงานบริษัท มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ เราอาจต้องไม่แข่งกับคนอื่นโดยที่เราแข่งขันเพื่อเพื่อองค์กร อันนี้เราพอเข้าใจได้ แต่บางทีไปสู้รบปรบมือกับเขา อันนี้ไม่อยากให้ทำตามไพ่นะครับ อืม ไม่อยากให้ลดคุณค่าและเสน่ห์ของตัวเอง ทั้งๆที่มันมาดีอยู่แล้ว อืม บางคนกำลังแบบมาสวยๆเลย อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการเงินมันอาจจะเป็นความสับสนในจิตใจเนาะว่า ฉันจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไร <laughs> ฉันจะลงทุนอะไรแล้วมันทำให้ออกดอกออกผลได้อะเนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ต่อเข้าสิงหา สิงหาคุณทำงานหนักหน่วงมากครับ อืม แล้วบางคนอ่ะดูมีความรู้สึกว่า บางคนอย่างที่บอกเนาะ เอ่อ อาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง อืม จับอะไรหลายทาง หรือทำงานหลักก็ทำอยู่แล้ว แต่มันมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือก เรียกว่าเหมือนเลือกเลือกช็อปในห้างเลยอ่ะ อืม อาจจะเป็นงานเสริมงานที่แบบเวลาว่าง ทำเวลาว่าง ทำเป็นนอกเหนือจากเวลางาน นอกเหนือจากงานรูทีน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าคุณก็ทำได้ดีใช่ไหม ใช่ครับ เพราะคุณเหมือนจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมด อืม อะไรที่คุณคาดหวังไว้ก็จะกลับมาอูฟูนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วย ซึ่งอาจจะมาในช่วงนี้แหละ ต่อเข้าเดือน สิงหาต่อเข้ากันยานี่แหละนะครับ ในช่วงเดือนกันยาเนาะ อย่างที่บอกหลายคนอ่ะ มันเป็นลักษณะของการที่บางทีงานใหม่ งานเก่าไปงานใหม่มา อืม มันเป็นภาวะของการที่การทำงานร่วมกับผู้อื่นมีความสุขมากเลย อืม บางคนมีแผนในเรื่องของการอ่ะพูดตรงๆ ขยับขยายในเรื่องของครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวโดจะเปิดในส่วนของ ดวงความรักให้อีกทีหนึ่งเนาะว่าเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนกับว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการการสร้างอนาคต การวางแผนไว้กับครอบครัว หรือการไปอยู่กับครอบครัว หรือบางคนอาจจะแพลนในเรื่องของการที่โยกย้ายถิ่นฐานกลับไปอยู่กับภูมิลำเนาเดิมก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนกับว่าคุณต้องสะสางอะไรก่อน อืม ในอีกกรณีหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นที่บางทีมันจะเข้ามาปุบปับฉับพลันเนาะ ซึ่งคุณก็คงไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาสำหรับหรอก สำหรับการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งมันมีทั้งคนที่ชอบหน้าและไม่ชอบ ก็ยากเนาะ เข้าใจนะครับ แต่ด้วยศักยภาพของคุณอะ เหมือนคุณต้องเป็นหัว หัวเรือธงในการที่จะต้องกระจายงาน อืม เหมือนงานบางงานคุณก็ทำตัวคนเดียวไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าทำงานเป็นทีมนะครับ คุณต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะกระจายงาน ไม่งั้นนะมันก็จะกลายเป็นว่างานมันมาโหลดที่คุณ ประมาณนั้นเลย อืม ก็ไม่อยากให้งานมาโหลดที่คุณจนเกินไปจนเกินพอดีเนาะ เอาที่ ประมาณพอประมาณพอนะครับ ไพ่ออราเคิลนะ สี่ใบเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้สับไว้ขออนุญาตสับสดนะครับ ขออนุญาตสับไพ่สดนะ ว่า จะออกมาประมาณไหน เสียงโดอาจจะเบาบ้างนะครับ เพราะอาจก็ประมาณตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว นะครับ พอดีพรุ่งนี้วันหยุด อืม ก็เลยโอเค วันนี้ก็เลยอัดยาวๆ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ใบแรกนะ Clear out the old สำหรับชาววันเสาร์โดต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีสิ่งเก่าๆที่บางทีคุณต้องสะสางเนาะ อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะได้แผนในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายงานอะไรอย่างเงี้ย มันมี ข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยที่ทำให้คุณต้องเตรียมความพร้อม หรือมันเป็นเรื่องในจิตใจที่บางทีคุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะย้ายหรือพาตัวเองไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นขอให้เคลียร์ไว้ให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ บางคนอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ความผิดพลาดอะไรในหลายอย่าง เอาทิ้งออกไปให้หมดนะครับ ไม่รับเข้ามา อย่าได้รับหรือ หยิบยื่นไมตรีให้กับคนที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เขาเรียกว่าอะไร ช่วยเหลือตัวเองก่อน แล้วคุณต้องไปช่วยเขา อันนี้ไม่ควรนะครับ อืม ไม่อยากให้ทำด้วยนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าคิดจะไปเริ่มงานใหม่ไปทำอะไรเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยขอให้คุณดูให้มั่นใจแล้ว ถามใจตัวเองดีๆว่าพร้อมแล้วหรือยัง ประมาณนั้นเลยว่ามีภาระอะไรที่ต้องสะสางหรือเปล่าประมาณนั้น Potential Gateway สำหรับ เอ่อ ชาววันเสาร์เนาะ การเลือกอะไรของคุณก็ตามอ่ะคุณก็อยากสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะว่าเลือกไปแล้วมันคุ้มค่า แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณทำมันจะไม่ดีนะครับชาววันเสาร์เป็นคนที่ทำงานได้ดีมากและเป็นคนที่เห็นตรงจากการทำงานมาก อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเลือกเวไหนขอให้คุณมั่นใจนะครับในสิ่งที่คุณกระทำ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมหรืออะไรก็ตามขอให้คุณมั่นใจไว้เถอะครับว่าสิ่งที่คุณเลือกทำมันดีที่สุดแล้ว อืมไม่งั้นคุณไปต่อไม่ได้ครับ บางคนมันไปเจอภาวะของการที่ แต่มั่นใจในที่นี้ไม่ใช่แบบว่า ภัยความมั่นไม่เอานะครับ อาจจะต้องดู ให้ละเอียดให้ละเมียดนิดนึง อืม ยิ่งเป็นงานที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่นอ่ะอันนี้อาจจะต้องดูดีๆนิดนึง ในเมื่อเลือกเขามาแล้วเนาะว่าเป็นลูกทีมหรือ ถูกเลือกมาแล้วว่าต้องทำงานกับทีมทีมนี้ ก็ขอให้ดูดีๆนะครับว่า คนเอ่อคนคนไหนไว้ใจได้คนคนไหนไว้ใจไม่ได้คนคนไหนฝากผีฝากใครได้ ประมาณนั้นเลยนะครับ Let love be your beacon อืม สัญญาณของความรัก สัญญาณของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เหมือนคุณอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาให้แล้วเสร็จหรือมันเป็นลักษณะของการที่ ต้องล้มก่อนแล้วที่จะถึงจะได้เรียนรู้ที่จะลุกขึ้น อืมประมาณนั้นเลยนะบางคน เหมือนต้องต้องพังก่อนที่จะได้ดี แต่คุณล้มแล้วคุณจะรู้จักลุกขึ้นยังไงอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณครับ โดคงไม่สามารถช่วยให้ใครลุกขึ้นมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อให้โดพูดไปเป็นร้อยรอบแต่ถ้าคุณไม่ไม่พยายามด้วยตัวคุณเองก่อน หรือไม่ ไม่คิดที่จะวางแผนหรือป้องกันหรืออะไรไว้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับต้องบอกแบบนี้เลย Adventure อืม ทำให้มันเหมือน การเราการที่เราไปเที่ยวการที่เราไปเที่ยวมันดูสบายเนาะเออ การที่เราไปเที่ยวเนี่ย มันดูสบายสบาย แต่การการที่เราก่อนที่เราจะสบายเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปสนุกก่อนที่เราจะไป enjoy กับมันเหมือนเรา enjoy กับชีวิตอะครับทำงานให้เหมือน enjoy กับชีวิตสนุกกับมันเรียนรู้กับมันให้มากครับ แล้วอะไรหลาย ๆ อย่างมันจะ เปิดให้กับคุณ เปิดในที่นี้คือ เปิดทั้ง mindset เปิดทั้ง แฟกต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นแกป ในเรื่องของการทำงาน ระหว่างตัวเองกับคนรอบข้างด้วยนะ อืม เรื่องเหล่านี้มันจะถูกหมดไป จะถูกคลี่คลายออกไป ด้วยการที่คุณเป็นตัวเอง และคุณสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยที่ไม่มีประเด็นอะไรมาทำให้คุณไม่สนุกกับงาน ประมาณนั้นเลย นะครับ ขอบคุณนะครับ ชาววันเสาร์เนาะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในช่วง สาม เดือนต่อจากนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ